สวัสดีครับลูกค้าช่วงนี้เห็นลูกค้า ก็ถามแอดมินมาเยอะเหลือเกินว่าเอ๊ะเฮียต้อยทำไม ไม่ทำ15กลาง15เบส10เบส15ปกติก็กลาง12เบส12ถ้ากลาง15เบส15ก็ได้ฮะ power ก็จะใช้ตัวเดียวกันเป็น power 165ถ้ากลาง12หรือกลาง10นิ้วเบส15ก็ power ตัวเดียวกันนะ165ปกติเนี่ย power ตัวรุ่น165นะของเฮียต้อยมัน1,000 วัตต์เต็มนะ power ตัวเนี้ย จะขับเบสได้ข้างละ2ใบก็คือว่า4ใบโครงปั๊ม500วัตต์ดอก500วัตต์4ใบก็ข้างละ2ใบแต่ถ้าลูกค้ามาทำเสียงกลาง15เบส15ก็มันก็ยังก็ทำได้ครับมันก็ยังมีเหลือเพราะว่าเสียงกลาง15มัน400วัตต์ เบสมัน500วัตต์ปกติมันทำได้500วัตต์4ใบอยู่แล้วตอนนี้ก็ เราทำแบ่งครึ่งครึ่งหนึ่งไปขับเบส500วัตต์2ใบข้างบนก็เสียงกลาง400วัตต์2ใบปกติมันต้องได้มันต้อง500วัตต์ได้4ใบอยู่แล้วนะมันทำได้อยู่แล้วมันมีเหลือแบบที่เฮียต้อยเปิดให้ลูกค้าฟังนี่แหละ นะกลาง15เบส15ก็ยังอิ่มๆแล้วนะลูกค้าไม่เป็นไรทำได้อยู่แล้วเป็น power ตัวเดียวกัน ไอ้กลาง12กลาง12มันก็300วัตต์ กลาง12เนี่ยเป็นกลางของนากาชินะดอกนากาชิก็คือ300วัตต์ นะ300วัตต์แหลมก็300วัตต์ก็คือเบสตัวเดียวกันก็500วัตต์ นะก็คือ มันใช้ power ตัวเดียวกันอยู่แล้วฮะลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าจะไปถ้าลูกค้าชอบกลาง15ชอบกลาง15เบส15ก็ได้ ถ้าลูกค้าปกติเนี่ย ปกติเฮียต้อยจะใช้กลาง12เป็นเบส15ก็มาตรฐานกลางก็เล็กกว่าเบสฮะมาตรฐานนะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกันแบบนี้กลาง12เบส15แต่ลูกค้าชอบ กลาง15เบส15ชอบกลางใหญ่ๆก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะได้เหมือนกันเฮียต้อยรับประกันว่าได้เหมือนกันหรือว่าจะเอาเป็นกลาง10ก็ได้นะก็ใช้ power ตัวเดียวกันนี่แหละปีตัวเดียวกันเลยฮะลูกค้าให้เฮียต้อยแนะนำนะก็คือแนะนำเป็นกลาง12เบส15ก็เสียงก็จะเข้ากันดีฝ่าถ้าเฮียต้อยแนะนำนะก็มาตรฐานทั่วๆไปนะ แต่ถ้าลูกค้าจะเอากลาง15เบส15ก็ได้ลูกค้าจะเอาเป็นกลาง10เบส15ก็ได้ฮะก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะแต่มาตรฐานก็คือว่า กลางต้องเล็กกว่าเบส ระดับหนึ่งฮะเป็นกลาง12เบส15เบสก็จะออกมาตุ้มตุ้มตุ้มกลางก็จะใสฮะลูกค้า
ถามตัวเองว่าสิรับได้ไหม หากมีใครเข้ามาถามว่า ให้เขาง่ายไปบ่นะคงบ่มีผู้ใดสิมาหาจริง ย้านอ้ายบ่เข้าใจผิดไหมที่ยอมให้เธอทุกสิ่งทั้งที่ความจริง เราเพิ่งคบกัน อยากสิบอกให้อายได้รู้ว่าความจริงมันเป็นเช่นไร ที่ผ่านมาบอกให้ง่ายกับไผหากเป็นอายน้องยอมสุยาง ถึงน้องสิง่ายน้องก็ง่ายกับอายผู้เดียวไผสิว่าน้องเขียวน้องบ่เลี้ยวบ่เคยหัวซา ทั้งกายและใจที่น้องมอบให้อาจบ่มีราคา แค่อยากบอกให้อายหูว่าผู้หญิงใจง่ายฮักอายคนเดียว ถามตัวเองว่าสิรับได้ไหม หากมีใครเข้ามาถามว่า ให้เขาง่ายไปบ่นะคงบ่มีผู้ใดสิมาหาจริง ย้านอ้ายบ่เข้าใจผิดไหมที่ยอมให้เธอทุกสิ่งทั้งที่ความจริง เราเพิ่งคบกัน อยากสิบอกให้อายได้รู้ว่าความจริงมันเป็นเช่นไร ที่ผ่านมาบอกให้ง่ายกับไผหากเป็นอายน้องยอมสุยาง ถึงน้องสิง่ายน้องก็ง่ายกับอายผู้เดียวไผสิว่าน้องเขียวน้องบ่เลี้ยวบ่เคยหัวซา ทั้งกายและใจที่น้องมอบให้อาจบ่มีราคา แค่อยากบอกให้อายหูว่าผู้หญิงใจง่ายฮักอายคนเดียว